Positive Affirmation คำพูดอันทรงพลัง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น สร้างพลังดี สร้างความเชื่อใหม่ ทรงพลังในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับฉัน ฉันเชื่อว่าวันนี้ฉันโชคดีที่สุด ฉันเชื่อว่าฉันได้รับข่าวดีในวันนี้และตลอดไป ฉันเชื่อว่าเงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคิดว่าฉันได้รับข่าวดีแน่นอนในวันนี้ ฉันคิดว่าการสนับสนุนมากมายเดินทางมาหาฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันมีพลังงานสูง ฉันใช้พลังงานด้านบวกในการใช้ชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีในชีวิต ฉันรู้ว่าฉันควบคุมได้ทุกสถานการณ์ ฉันรับมือกับทุกเรื่องด้วยความรักและพลังงานบวก ฉันใช้ความรักเป็นตัวนำทาง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรักคนรักของฉัน คนรักของฉันรักและใส่ใจและซื่อสัตย์กับฉันที่สุด ฉันรักครอบครัวของฉัน ครอบครัวรักและให้การสนับสนุนฉันทุกอย่าง ฉันรักเพื่อนของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรัก ฉันรัก ฉันดำเนินชีวิตไปด้วยความรัก ความราบรื่นเกิดในจิตใจฉัน และส่งผลถึงโลกภายนอก จักรวาลภายในของฉันเต็มไปด้วยความรัก มั่งคั่ง ร่ำรวย และอุดมสมบูรณ์ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรัก มั่งคั่ง ร่ำรวย และอุดมสมบูรณ์ ในทุกๆวัน ฉันดึงดูดโชคดีอยู่เสมอ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งทุกวิถีทาง ฉันหาเงิน เก็บเงิน ใช้เงิน ออมเงินอย่างชาญฉลาด ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ สำหรับฉัน เงินคือความสุข เงินคือความตื่นเต้น เงินคือความกตัญญูปิติยินดี ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาและใช้จ่ายออกไป เงินก้อนใหญ่ที่ฉันได้รับมา มันจะมากขึ้น มากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเงินที่ฉันใช้จ่ายออกไป ด้วยความจำเป็นแห่งชีวิต จ่ายออกไปเท่าไหร่ ได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า เงินชอบอยู่กับฉัน เงินรักฉัน เพราะฉันกตัญญูกับเงิน ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ชีวิตฉันสมปรารถนาด้านดีทุกเรื่อง ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ทุกอวัยวะของฉันสอดคล้องด้วยความรัก ทุกอวัยวะสมดุลสมบูรณ์แบบ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในร่างกายและเซลล์ประสาท ฉันมีอายุยืนยาว แข็งแรง ปลอดภัยจากทุกสิ่ง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าสิ่งดีเข้ามาแล้ว ฉันเชื่อว่ามีผู้คนทั่วโลกนำโอกาสมาให้ฉันแล้ว ฉันก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ของชีวิต ฉันคู่ควรและดีพอกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลกใบนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สนับสนุนฉัน ฉันดำรงตนด้วยความดีและสอดคล้องกับความรัก ฉันคู่ควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ยิ่งฉันร่ำรวยเท่าไหร่ ฉันยิ่งเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้คน ฉันเกิดมามีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันร่ำรวยอย่างมั่นคง ความสำเร็จเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ขอบคุณชีวิตตัวเองที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดเพราะเชื่อในด้านดี ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันรักตัวเอง ฉันเข้าถึงตัวตนของตัวเอง ฉันมีศักยภาพ ฉันสำเร็จในแบบที่ฉันเป็น ฉันโชคดีเสมอ ฉันเชื่อ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับฉัน ฉันเชื่อว่าวันนี้ฉันโชคดีที่สุด ฉันเชื่อว่าฉันได้รับข่าวดีในวันนี้และตลอดไป ฉันเชื่อว่าเงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันคิดว่าฉันได้รับข่าวดีแน่นอนในวันนี้ ฉันคิดว่าการสนับสนุนมากมายเดินทางมาหาฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันมีพลังงานสูง ฉันใช้พลังงานด้านบวกในการใช้ชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันรู้ว่าฉันควบคุมได้ทุกสถานการณ์ ฉันรับมือกับทุกเรื่องด้วยความรักและพลังงานบวก ฉันใช้ความรักเป็นตัวนำทาง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันรักคนรักของฉัน คนรักของฉัน รักและใส่ใจและซื่อสัตย์กับฉันที่สุด ฉันรักครอบครัวของฉัน ครอบครัวรักและให้การสนับสนุนฉันทุกอย่าง ฉันรักเพื่อนของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรัก ฉันรัก ฉันดำเนินชีวิตไปด้วยความรัก ความราบรื่นเกิดในจิตใจฉัน และส่งผลถึงโลกภายนอก จักรวาลภายในของฉันเต็มไปด้วยความรัก มั่งคั่ง ร่ำรวย และอุดมสมบูรณ์ ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรัก มั่งคั่ง ร่ำรวย และอุดมสมบูรณ์ ในทุกๆวัน ฉันดึงดูดโชคดีอยู่เสมอ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งทุกวิถีทาง ฉันหาเงิน เก็บเงิน ใช้เงิน ออมเงินอย่างชาญฉลาด ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ สำหรับฉัน เงินคือความสุข เงินคือความตื่นเต้น เงินคือความกตัญญูปิติยินดี ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาและใช้จ่ายออกไป เงินก้อนใหญ่ที่ฉันได้รับมา มันจะมากขึ้น มากขึ้นทุกที รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเงินที่ฉันใช้จ่ายออกไป ด้วยความจำเป็นแห่งชีวิต จ่ายออกไปเท่าไหร่ ได้รับคืนมา ล้านเท่าพันเท่า เงินชอบอยู่กับฉัน เงินรักฉัน เพราะฉันกตัญญูกับเงิน ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ชีวิตฉันสมปรารถนาด้านดีทุกเรื่อง ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ทุกอวัยวะของฉันสอดคล้องด้วยความรัก ทุกอวัยวะสมดุลสมบูรณ์แบบ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในร่างกายและเซลล์ประสาท ฉันมีอายุยืนยาว แข็งแรง ปลอดภัยจากทุกสิ่ง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรแล้วกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าสิ่งดีเข้ามาแล้ว ฉันเชื่อว่ามีผู้คนทั่วโลกนำโอกาสมาให้ฉันแล้ว ฉันก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ของชีวิต ฉันคู่ควรและดีพอกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลกใบนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สนับสนุนฉัน ฉันดำรงตนด้วยความดีและสอดคล้องกับความรัก ฉันคู่ควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ยิ่งฉันร่ำรวยเท่าไหร่ ฉันยิ่งเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้คน ฉันเกิดมามีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันร่ำรวยอย่างมั่นคง ความสำเร็จเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ขอบคุณชีวิตตัวเองที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดเพราะเชื่อในด้านดี ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันรักตัวเอง ฉันเข้าถึงตัวตนของตัวเอง ฉันมีศักยภาพ ฉันสำเร็จในแบบที่ฉันเป็น ฉันโชคดีเสมอ ฉันเชื่อ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ